หัวไปหลังบางตัวไปหลังคา เราจะฉีดยาก่อนมัน
ไปหน้าค่ะทุกคน ไปนะคะหนึ่งสองสามเดี๋ยวเราจะชี้ไปตรงนั้นนะ นะเราจะลิงไปตรงนั้นนะ เอ๊ะทำไมไปตรงนู้นล่ะ ไลค์แชร์กด subscribe
ฝึกระดับ
อันนี้นะ เดี๋ยวเรามาขึ้นแล้วก็ของจริงกัน ความไปดูกัน คนเดี๋ยวเราจะขึ้นแล้วนะ
โซเกเบโซ